ตัวพรีไบโอติกเนี่ยค่ะ มันเหมาะสำหรับคนคนประเภทไหนบ้างคะ หมายถึงว่าเด็กผู้ใหญ่หรือทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ช่วยขยายให้หน่อย
คุณเคยเห็นเด็กกินยาคูล
เคยค่ะ
คุณเคยเห็นเด็กกินกล้วยไหม
เคยค่ะ
เคยเห็นเด็กกินผักไหม
ค่ะ
ผักเป็นพืช มีไฟเบอร์
ค่ะ
ไฟเบอร์ในผักในพืชพวกนี้ก็คือพรีไบโอติกเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดีๆในลำไส้
ค่ะ
กล้วยก็มีไฟเบอร์ เด็กก็กินได้
ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็กินได้ ยาคูลหรือนมเปรี้ยว ก็เป็นโปรไบโอติก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพรีไบโอติกโปรไบโอติกเนี่ย ถ้าเราไปเรียกซิว่าโปรไบโอติกคือนมเปรี้ยวพรีไบโอติกคือผัก หรือไฟเบอร์ในพืช อันนี้มันกลายเป็นของธรรมดาไปเลย
ค่ะ
ใครๆก็กินได้
ค่ะ
แต่พอเรามาเรียกพรีไบโอติกโปรไบโอติกปุ๊บ อันนี้มันกลายเป็นของใหม่ บางคนไม่รู้จัก เอ๊ะกินได้ไหม